การดำรงชีวิต ก็บางครั้ง เรา ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก นะในเรื่องของความลำบาก ทางกาย เมื่อเราได้ อัตภาพความเป็นมนุษย์เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องดำรงชีวิต ไปตามเหตุไปตามปัจจัยที่เข้ามานะที่ต้องดำเนิน ในแต่ละขณะ บางครั้งสิ่งที่เข้ามากระทบ นะ ที่เข้ามาเผชิญ ในชีวิตก็บางครั้งเป็นสิ่งที่เราไม่ ต้องการ แต่ว่าทำ ทำยังไงเล่า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว นะสิ่งที่ต้องทำได้ดีที่สุดก็คือการมี สตินะการมีความรอบคอบในการ แก้ไขนะรับมือกับความทุกข์นะความยากความลำบากเหล่านั้น อย่างถูกวิธี นะ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะบนโลกนี้หรือว่า บน บนสังสารวัฏที่ยาวไกลนี้นะไม่ว่าจะภพภูมิไหนนะไม่ว่าจะส่วนไหน ก็ ล้วนแต่ก็มีความทุกข์ความสุขปะปนกันไป